สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Roboeum นะคะ แล้ววันนี้เราก็จะมาทำเมนูเมี่ยงกุ้งหมูสามชั้นค่ะ ส่วนผสมก็มีหมูสามชั้น กุ้ง ถั่วตัด น้ำตาล น้ำปลา ผงชูรส เกลือ มะนาว พริก กระเทียม หมี่ขาว รากผักชี ผักชีสะระแหน่ ผักกาดขาวค่ะ แล้วก็จะมาทำกันเลยค่ะ อย่างแรกเราก็จะมาลวกทุกอย่างกันก่อนนะคะ แต่เราจะรอให้น้ำเดือดก่อนค่ะ อย่างแรกเราก็จะลวกหมี่ขาวกันก่อนนะคะ พอลวกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตักเอาขึ้นมาพักไว้ ต่อไปเราก็จะลวกกุ้งนะคะ เราจะลวกแค่แป๊บเดียวนะคะ ไม่ให้เนื้อมันแข็งมาก ถ้าลวกนานเกินไปเนื้อมันจะแข็ง นี่ค่ะลวกออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ เราก็จะมาพักไว้ในจานนะคะ หลังจากนั้นเราลวกหมูต่อนะคะ พอลวกเสร็จแล้วเราก็จะตักขึ้นมาพักไว้นะคะ ลวกเสร็จแล้วก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ พอลวกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปทำน้ำจิ้มกันค่ะ เราก็จะมาทำน้ำจิ้มกันนะคะ อย่างแรกเราก็จะใส่พริกลงไป ตามด้วยเกลือค่ะ แล้วก็กระเทียมค่ะ แล้วก็ตำให้เข้ากันก่อนนะคะ พอพริก แตกแล้วนะคะเราก็จะใส่ รากผักชีลงไป พอเราตำรากผักชีเสร็จแล้วนะคะเราก็จะใส่ถั่วตัดลงไป แล้วก็ตำ พอละเอียดแล้วเข้ากันแล้วเราก็จะมาปรุงกันค่ะ เราก็จะใส่ น้ำตาล เราปรุงตามความชอบของเราค่ะ ชอบหวานมากเราก็ใส่หวาน ชอบเค็มมากเราก็ใส่เค็ม แล้วใส่ผงชูรสนิดหน่อยนะคะ มันก็อร่อยตรงนี้แหละ แล้วก็ใส่มะนาว เราก็ปรุงไปแล้วก็ชิมไปดูนะคะ แล้วก็ชิมเอานะคะ เพราะว่าคนเราชอบไม่เหมือนกัน เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หลังจากที่เราทำน้ำจิ้มเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปจัดถาดกันเลยค่ะ เสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าหากชอบวิดีโอนี้กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้เป็นกำลังใจให้แก่พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ